ท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Cookie Run Ovenbreak Season หกกันนะครับ เป็นซีซั่นที่เพิ่งปรับใหม่ในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะครับ ซีซั่นนี้จะมีสิ่งที่อัปเกรดมาใหม่นะครับ โดยการเพิ่มระบบไพ่ผู้พิทักษ์นะครับ ก่อนที่จะใส่ไพ่ต้องเป็นคุกกี้ที่เวลต้อง สิบห้า เท่านั้น ถึงจะเปิดทำการสุ่มไพ่ได้ แล้วแต่ละตัวก็ต้องเวล สิบห้า ถึงจะใส่ไพ่ได้เหมือนกันนะครับ พูดถึงรายละเอียดคุกกี้นิดนึงนะครับ พอคุกกี้เริ่มออกวิ่งแล้วจะยังไม่ใช้ skill ทันทีนะครับ เราจะต้องเริ่มนับหลอดสีเขียวๆข้างบนน่ะ จะเริ่มนับตั้งแต่ศูนย์ขึ้นไปเรื่อยถึงจะออก skill นะคะ เป็นการ nerf แต้มคุกกี้ลงนิดหน่อยนะครับ เพราะมันจะมีการปรับสมดุลกับไพ่เล็กน้อย แล้วก็จะคุกกี้บางตัวก็จะถูก nerf บ้าง buff บ้างเป็นบางส่วนนะครับ ส่วนเยลลี่ตาม map แต้มก็จะสูงขึ้นเล็กน้อยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าสำหรับไพ่ผู้พิทักษ์นะครับ ไพ่ผู้พิทักษ์จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูตอนนี้นะครับ มาอยู่ในเนื้อเรื่อง Challenge การ์ดไพ่ผู้พิทักษ์นะครับ โดย Challenge นี้จะเป็นการเก็บดาวนะครับ ถ้าสมผ่านแค่หนึ่งดาวก็สามารถไปด่านต่อไปได้เลยนะครับ แต่ผมเพิ่งลองด่านแรกนะครับ ค่อนข้างจะมีความยากในระดับหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองดูครับ เป็นด่านด่านนี้จะฝึกให้เราเก็บเยลลี่ให้ครบนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ มันจะได้ได้แต้มค่อนข้างเยอะ ต้องเก็บเยลลี่ ถ้าขาดแต้มจะขาดได้เลยครับ อันนี้ขาดหนึ่งอันเท่ากับหายประมาณหมื่นกว่านะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ให้ทำลายสิ่งกีดขวางให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วน สิบเก้าล้าน ผมก็ยังทำไม่ได้เหมือนกันนะครับ มันน่าจะยากมากๆ ได้ประมาณ สิบสองล้าน อันนี้จบแล้วนะครับ นี่สิบสี่ นี่คือ สิบสี่ล้านหนึ่งผ่านนะครับ มันต้องทำให้ประมาณ สิบเก้าล้านคือต้องสูงมากๆเลยนะครับ เราลองมาอยู่ที่ stage สองกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง กติกาอันนี้ก็คือมันจะไม่มีการใช้ความสามารถของคุกกี้อะไรเลยครับ เลเวลก็ไม่มีผลนะครับ อ๋อ อะไรประมาณนี้ ความสามารถของการ์ดนี้ ดูแล้วค่อนข้างจะแบบ ดู ดูยังมีความหลากหลายและน่าเล่นมากเลยนะครับอันนี้ เหมือนสมบัติหอยอันนั้นเลยนะครับ อืม แทน อันนี้อาจจะใช้แทนสมบัติหอยได้เลยนะครับอันนี้ โหอันนี้พลาดไปเยอะเลยนะครับ ได้มาประมาณสองดาวนะครับ ถ้าเมื่อกี้ได้อาจจะได้ถึงสามดาวเลยก็ได้นะครับ สำหรับการรีวิววันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เป็นการรีวิวเริ่มต้นของซีซั่นหกนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ต่อไปไปคุกกี้ตัวใหม่กันเลยนะครับ คุกกี้ตัวใหม่และสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ชื่อว่าคุกกี้ไลเล็ก แล้วก็สัตว์เลี้ยงผีเสื้อไลเล็กนะครับ ตัวนี้ได้มีความหลากหลายในการเล่นค่อนข้างมากนะครับ อาจจะเป็นตัวที่แต้มดีที่สุดในตอนนี้ก็เป็นได้นะครับ เพราะเป็นตัวใหม่ในซีซั่นตัวแรกของซีซั่นนี้เลยนะครับ skill มันแอบเล่นยากนิดนึงนะครับ แล้วผสม candy ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดู วันนี้ผมจะมารีวิวคุกกี้ตัวใหม่นะคะ เป็นคุกกี้ที่เข้ามาตัวแรกของซีซั่นหกนะครับ คุกกี้ชื่อว่าคุกกี้รสไลเล็กนะครับ ส่วน สัตว์ เพชรของคุกกี้ตัวนี้คือผีเสื้อไลเล็กนะครับ เรามาดูกันเลยว่าความสามารถจะเป็นไง ส่วนสมบัติผมเข้าตามที่มันอยู่ใน top board เลยนะครับ เริ่มต้นกันเลย อ๋อ เราจะบอกว่า patch นี้นะครับ พอเกิดมา skill จะยังไม่ออกเลยนะครับ เราต้องมาเริ่มเก็บเกรดใหม่เป็น เป็นของหลักของซีซั่นหกเลยนะครับ patch นี้เยลลี่ตามด่านจะมีคะแนนสูงขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็จะไม่ดูดพวกเยลลี่ตัวอักษรด้วยนะครับสำหรับสัตว์เลี้ยงใน patch นี้ patch นี้จะเน้นการเก็บเยลลี่เป็นหลักนะครับ บทบาทของคุกกี้จะลดลงไปนะครับ พอแต้มโดน nerf ผมลองไปเล่นคุกกี้บางตัวนะครับ ก็จะโดน nerf ไปบางตัว นี่คือ skill ใหญ่นะครับ มันจะปาเหมือนห่วงอันนึงให้โดนให้ครบนะครับ เราก็จะได้แต้มตามที่มันกำหนด อะไรประมาณนี้ครับ skill ล็อกหนึ่งก็สูงมากเลยนะครับ เป็นแต้มที่ค่อนข้างพอใจระดับหนึ่งเลยครับ ตัวนี้อาจจะเป็นตัวติด top ก็ได้ครับ ส่วน M-Land M-Land เปลี่ยนไปสอง M-Land นะครับ M-Land สามกับสี่เปลี่ยนไปนะครับ จะมี M-Land ใหม่ขึ้นมาสองอันนะครับ ส่วนการจัดบอร์ดก็ยังไม่มีกำหนดนะครับ เขาจะยังไม่จัดจนกว่าจะมีคนติด top board เยอะๆนะครับ skill ออกอีกรอบแล้วนะครับ เมื่อกี้ ผมลองนับแต้มดูนะครับสำหรับ patch ที่แล้วเยลลี่ตามด่านแต้มจะไม่สูงขนาดนี้นะครับ เยลลี่ตามด่าน patch นี้สูงมากๆเลยนะครับ นี่น่าจะได้เก็บเว็บใหญ่แต่น่าจะ skill อีกครั้งหนึ่งไม่รู้จะทันหรือเปล่าครับ ถ้าทันก็อาจจะได้สัก อาจจะร้อยห้าสิบล้านก็ได้นะครับ นี่คือสำหรับคุกกี้เวลหนึ่งที่ยังไม่มี candy นะครับถือว่าแต้มค่อนข้างสูง สูงมากๆเลยนะครับ เฮ้ยทันด้วยทันด้วยนะครับ แต้มอาจจะค่อนขึ้นไปแบบระดับโกเลยก็ได้ ตัวนี้นะครับมันสามารถยื้อได้เล็กน้อย ก็จะจบพอดีนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้านสำหรับคุกกี้เวลหนึ่งและสัตว์เลี้ยงเวลหนึ่งนะครับ นี่นะครับผมจะมารีวิวความสามารถของ candy ของคุกกี้ไลเล็กกันนะครับ ความสามารถในการถ้าเก็บหลอดฟ้าครบก็จะมีการปล่อยเหมือนกงจักรออกไปนะครับ ส่วนหลอดฟ้าจะได้ประมาณ สองถึงสาม อันต่อหนึ่ง skill ใหญ่หนึ่งทีนะครับดูอะไรประมาณนี้ครับยิ่งทำลายสิ่งกีดขวางเยอะมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งได้แต้มเยอะนะครับ นี่จะได้สามทีละ เดี๋ยวผมจะใช้อะไร นี่นะครับ skill ใหญ่จะพอ skill ใหญ่ก็จะออกมาพอดีนะครับแบบเนี้ย skill ใหญ่ก็จะออกทันทีนะครับ นี่เป็นช็อตที่ top ถ้า diamond อยากต้องเอาอะไรประมาณนี้นะครับจังหวะต้องได้ทำลาย สองถึงสาม อันขึ้นไปแต้มจะคุ้มกว่านะครับ อ่าก็เริ่มไปต่อได้เลย สำหรับ candy นะครับกลไกค่อนข้างยากเล็กน้อยเวลามันกระโดดลอยอากาศนะครับ มันจะมีความ delay เล็กน้อยนะครับในตัวของมันนะครับ ถ้าทำลายน้อยเหมือนตะกี้นะครับแต้มก็จะน้อยตามไปด้วยนะครับนี่ครับจะ delay เล็กน้อยเวลาลงนะครับ ถึงต้องกะจังหวะให้ดีๆนะครับ สำหรับการรีวิว candy ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับส่วนคลิปหน้าผมจะมารีวิวแบบฉบับเต็ม เลเวลสูงกว่านี้แล้วก็มี candy ที่สูงกว่านี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ